หารสันวุฒิ ครับปรับย้ายมาจากหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดนะครับ การปฏิบัติทุกขั้นตอนถามได้เลยนะ เพราะผมอยู่กับหน่วยปฏิบัติมาเกือบ ยี่สิบ ปี เกี่ยวกับวัตถุระเบิดต้องสงสัย เกี่ยวกับแสวงเครื่องต่างๆอ่ะเราเริ่มกันเลย เอาตาม ใบให้คะแนนเลย เรารู้จัก สาม ดี ห้า ซี กันหรือยัง การปฏิบัติ สาม ดี ก็คือ เมื่อเราลาดตระเวนไป เราหยุดหน่วย คนแรกที่พบแจ้งผู้บังคับชุด ว่าเราเจออะไร ดีแรกคือการบรรยายการพรรณนา description นะครับว่าเราเจออะไร ดีที่สอง direction ทิศทางไหน สิบสองนาฬิกา หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาว่าไป ว่าวัตถุต้องสงสัยที่เราเจอเนี่ย มันอยู่ทิศทางไหน ดีที่สาม distance ระยะ กี่เมตร กี่เมตร คร่าวๆ แล้วก็มาอธิบายให้ผู้บังคับชุดทราบ นะครับ เนี่ยประเด็นที่หนึ่ง ต่อไป เป็นกิจของผู้บังคับชุด ทำ สาม ซี เอ้ยทำ ห้า ซี ผิดจุดทำ ห้า ซี ซี แรก เราต้องไปดูกับผู้ที่พบคนแรกว่า confirm ว่ามันเป็นวัตถุต้องสงสัยไหม นะครับ มันเป็นวัตถุต้องสงสัยไหม คาดว่าเป็นวัตถุระเบิดแสวงเครื่องไหม อ่านั่น C แรกคือ confirm ยืนยันก่อน C ที่สอง เมื่อเรายืนยันแล้วว่าเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อหน่วยเรา เราก็ทำอะไรเคลียร์ กันพื้นที่กันคนออกมานะครับ เมื่อเคลียร์เสร็จแล้วเราก็ต้อง C ที่สาม cordon กันเขต นะครับ กันเขตแล้ว C ที่สี่เราต้อง control พื้นที่ให้อยู่ นะครับ ห้ามใครออกห้ามใครเข้า ส่วน C ที่ห้า คอยเรียกเจ้าที่เกี่ยวข้อง เมื่อกี้เป็นคะแนนทั้งนั้นนะครับ เรียกใครมั่ง ทุกคนเรียกชุด อี ดี ละ เรียกรถพยาบาลให้ด้วย ถ้าในเขตเมือง สถานีห้าปฏิบัติในเขตเมืองอยู่แล้วนะครับ เรียกอะไร มืดค่ำหน่อยก็รถไฟฟ้า ต้องเรียกนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ชีพ เรียกมา standby สุดท้าย หาพิกัดจุดนัดพบเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ย แค่นั้นพอแล้ว ถ้าทำได้แค่นี้ วัดปฏิบัติต่อวัตถุต้องสงสัยแล้ว แต่ละกิจแต่ละกิจฟูลแล้วนะครับ